สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันเช้าวันนี้ครับ 14 มีนาคม 2568 ครับ ใกล้ๆ 6 โมงเช้า วันนี้พูดเรื่องผู้สูงอายุครับ เช้านี้ สิ่งที่ผู้สูงอายุกำลังรอฟังข่าวอยู่ขณะนี้คือสิ่งนี้ครับ นับตั้งแต่นะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีการโพสต์ทางเพจ Facebook กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อไม่นานมานี้นะครับ บอกว่ามีการเสนอปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นพันถ้วนหน้า โดยนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เนี่ยบอกว่าได้เสนอเข้าครม.ไปแล้วเกี่ยวกับขอปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นพันถ้วนหน้าทุกกลุ่มอายุนะครับ และในโพสต์ดังกล่าวก็ได้ระบุว่ามีการเสนอไปเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะพิจารณาอนุมัติ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปถึงคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติในการประชุมนั้นเรื่องได้ถูกส่งไปยังหน่วยงานเกี่ยวกับงบประมาณ ได้พิจารณาความเหมาะสมและให้ความเห็นประกอบ หน่วยงานที่พิจารณาก็มีกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังประมาณนี้นะครับ โดยในการโพสต์ Facebook กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในครั้งนั้น ระบุว่าเรื่องนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณอยู่ ก็ยังไม่เข้าครม.ยังอยู่ในการพิจารณาของหน่วยงานด้านงบประมาณอยู่นะครับ และนับตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ก็นานแล้ว ก็นานอยู่นะ เราก็เฝ้าจับตามองกันอยู่ว่าเรื่องนั้นจะถูกส่งมายังคณะรัฐมนตรีอีกเมื่อไหร่ เพื่อที่เลขานุการคณะรัฐมนตรีจะได้บรรจุเข้าเป็นวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีจะได้ประชุมและก็พิจารณากันว่าเป็นอย่างไรจะอนุมัติโครงการอนุมัติเรื่องนี้ยังไง และจะมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ ผู้สูงอายุจะได้พันถ้วนหน้าเมื่อไหร่ นี่แหละครับ อันนี้คือสิ่งที่ผู้สูงอายุกำลังรอฟังข่าวนี้อยู่ สิ่งนี้ก็คือกำลังรอฟังว่าเรื่องนี้จะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่ และผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไรจะอนุมัติยังไง และจะมีผลให้ได้รับพันทั่วหน้ากันเมื่อไหร่ อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุกำลังรอฟังอยู่คือสิ่งนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุนะครับ ประเด็นนี้เราก็กำลังติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลา ความเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะครับ โดยเฉพาะทุก วันอังคารที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ช่วงบ่าย โฆษกรัฐบาล หรือว่าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่ก็จะได้ออกมาแถลงข่าว ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นประจำ ทุกวันอังคารที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีช่วงบ่าย โฆษกรัฐบาลเขาก็มาแถลงข่าว แล้วก็มีการไลฟ์สดทางเพจไทยคู่ฟ้า และแพลตฟอร์มต่างๆ ทางออนไลน์นะครับ ดูสดได้ เราก็ติดตามเรื่องนี้เป็นประจำนะครับ ก็มารอฟังข่าวกันต่อไปครับว่า เรื่องนี้จะถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่กันต่อไปนะครับ แล้วก็ขอภาวนาว่า อย่าให้เรื่องนี้ไปติดอยู่ที่หน่วยงานเกี่ยวกับงบประมาณนานนัก ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านงบประมาณได้พิจารณา ไวๆนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะติดอยู่กับหน่วยงานงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมนี้ พิจารณาและให้ความเห็นประกอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นานเท่าไหร่ ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ก็หวังว่า ผู้สูงอายุจะได้รับข่าวดีนี้ ต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุทุกท่านนะครับสำหรับเช้านี้พูดคุยกันเรื่องประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ และเรายังร่วมกันติดตามข่าวกันต่อไป ทุกวันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี เราก็ใจจดใจจ่อรอฟังการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีอยู่เป็นประจำ มีข่าวดีเมื่อไหร่จะนำมาเล่าฟังทันทีครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ